สวัสดีครับผมพบกับผมช่องเทสเปิร์ม Channel นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาอยู่ในการบิงโกเครื่องนะครับ บิงโกเครื่อง power แล้วก็แรนะ ตัวนี้ก่อนจะไปดูก็ฝากกด sub ให้ผมด้วยนะ แล้วก็กดไลค์ถูกใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ อย่างละห้าเครื่องนะครับผมตัวนี้ เพราะว่าผมมาดูเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ มันขาดตลาดนะครับ ก็เลยดึงแรมานะครับ ห้า ห้าเครื่อง ส่วนอันนี้ก็อีกห้านะครับ เตรียมไอ้ไพลินไว้ซะเยอะนะครับ ลืมดูเครื่องนะครับว่าพอไหม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เดี๋ยวผมซื้อใบก่อน ซื้ออย่างละห้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้กี่เครื่องนะครับ เอาไปเครื่องฟ้าก่อนนะ เครื่องฟ้าก่อน ไอ้นี่ อ๋อ ผม ผมลืมลบนะ โอเค เดี๋ยวเราเอาเครื่องฟ้าก่อนนะครับ เราเปิดไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวไล่ลงเครื่องกันนะครับสักครู่ ช่วงนี้จุดฟาร์มยังไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับ ผมก็พยายามหาให้อยู่นะครับ ไอ้นี่ลงซะเยอะเลยนะครับ ผมลงให้เหลือสามเม็ดนะครับ มาดูกันนะครับว่าจริงๆเราใช้แค่ไอ้นี่ก็แตกแล้ว โอ้โห เราใช้แค่เพชรไพลินก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเพชรก็ได้นะ เผื่อมันข้ามขั้นนะครับ เผื่อฟุกได้ข้ามขั้นได้สองเครื่องนะครับตอนนี้ ประเดิมได้สวยเลยนะ แตก หินผุพังก็น่าลงทุนนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองทำคลิปบิงโกให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ได้มาสี่เครื่องนะครับ เดี๋ยวเราบิงโกต่อนะครับ ว่าเครื่องที่เราซื้อมามามันจะติดกี่เครื่องนะครับ ว่าไปสี สียูนิคยังไงนะ สี สีแดง โอกาสติดก็ไม่เยอะมากนะครับ สำหรับใครที่อยากลองนะครับ อยากลองวัดดวงดู เผื่อฟุกได้เครื่องดีมาก็คุ้มแล้ว ไอ้นี่ผมลงหกเม็ดเหมือนเดิมนะครับ แต่จริงๆแนะนำถ้าจะบิงโกแบบนี้ก็ลงแค่ไพลินก็พอนะ เพราะว่าไพลินมันถูกนะครับ ถ้าจะเอาเครื่อง unique นะ ไว้เครื่อง rare อ่าเมื่อกี้สายเข้านะครับ เดี๋ยวโทษที เรามาต่อกันเลยนะ ผมพูดถึงไหนละ อ่า เราลงแค่ไพลินก็พอละ เพราะว่า อ่า ได้ได้เครื่องมาเครื่องหนึ่งแล้วนะครับผม โอ้แตกหนึ่งนะครับ มาลุ้นกับผมหน่อยว่าผมจะจะแตกกี่เครื่องนะครับ แต่เราก็ยังมีลุ้นนะครับว่าเราจะได้หลายเครื่องไหม ก็เดี๋ยวเรา อ่า เราเครื่องที่สองได้อีกแล้ว เดี๋ยวค่อยมาลุ้นออฟนะครับท้ายคลิป อันดับแรกเดี๋ยวผมเอาเครื่องอันแรกออกก่อนนะ เรามาบิงต่อ นี่เราได้มาสองเครื่องนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราซื้ออีกใบอีก ห้าใบนะครับ ไว้สี่ใบดิ เพราะว่าเราเหลืออยู่สี่เครื่อง ใครอยากลงลงทุนก็ลองดูนะครับ แต่ว่าก็มีความเสี่ยงนะ ผมบอกไว้ก่อน ใครชอบในความเสี่ยงนะครับ เอ้าติดเลยอ่ะ อีกอันนึงติดเลยอ่ะ ผมว่าไม่รู้ว่าจะได้ตัวยังไงนะ ขอให้มันติด ติดก็คงได้ของไม่ดีมากนะครับ กลัวหินผุพังนะ ไอตัวเมื่อกี้แหละ ติดแล้ว นี่ไง หินผุพังนะครับ อันสุดท้ายแล้วนะ เราได้มาสองเครื่องนะครับ ก็ยังดีนะ มันพอได้ลุ้น เดี๋ยวมาดูเครื่องแรกนะครับ ว่าผมจะได้ไหม โอ้โห ออฟ ออฟอย่างนี้ ถ้าเจ็ดร้อยมายิ้มเลยนะครับ อันที่สอง อ๋อ อันนี้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าถ้าได้เลสสักเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยก็จะดีมากนะครับ ก็ยังดี ยังดีที่ได้นะครับ ก็มาดูราคากันนะ ราคาไม่ได้แพงมากนะครับ ไม่คุ้มกับค่าอันนี้เท่าไหร่ ค่าบิงนะ อ่า ตัวนี้มันล้านสามนะครับ เดี๋ยวผมขายไปล้านสามนะ ถือว่าขาดทุนไปนิดหน่อยนะครับ ก็ยังดีที่ได้ มาไม่เยอะนะครับ ยังได้นะ เราลงทุนไปเมื่อกี้ก็น่าจะ เกือบ สองเอ็ม นะครับ ใครอยากลองก็ลองดูได้นะครับผม เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวผมพามาบิงโก สักสองสามคลิปนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีจุดฟาร์มนะครับ เดี๋ยว อี พี นี้ผมไปละ บ๊ายบายครับผม